สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พิมรี่พายใจป้ำ แจกรถป้ายแดง จ่ายแค่ 10,000 พิมรี่พายจัดหนักอีกรอบ ให้รถป้ายแดง เรียกได้ว่ายังคงเป็นประเด็นที่ชาวโซเชียลต่างพากันให้ความสนใจ และจับตามองเป็นจำนวนมากสำหรับเรื่องราวกล่องสุ่มพิมรี่พายของพิมรี่พาย พิมรดาพร เบญจวัฒนพัฒน์แม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง ที่ก่อนหน้าได้เปิดขายกล่องสุ่มรวยหนึ่งมูลค่า 100,000 บาท ซึ่งของที่ได้ไม่ธรรมดา มีทั้งทองคำ โทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์ รวมทั้งรางวัลใหญ่อย่างรถยนต์ จนกลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากบนโลกออนไลน์ ทำหลายคนเรียกร้องให้ทำกล่องสุ่มใหม่อีกรอบ ซึ่งต่อมาพิมรี่พายก็จัดให้เปิดกล่องสุ่มรักหนึ่งในราคา 10,000 บาท สามารถปิดยอด 10,000 กล่อง เป็นเงิน 100 ล้านบาทไปได้ภายในเวลาไม่ถึง 5 นาทีเท่านั้น ทั้งกล่องสุ่มรักหนึ่งมูลค่า 10,000 บาท ได้ถูกทยอยส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็มีลูกค้าหลายคนอัดคลิปเปิดกล่องสุ่มให้ดูกัน โดยรอบนี้มีทั้งรถจักรยานยนต์ ทองคำ โทรศัพท์มือถือ เงินสด และสกินแคร์ต่างๆ ล่าสุดกล่องรักหนึ่งหรือกล่องสุ่ม ราคา 10,000 บาท ยังไม่จบง่ายๆ พิมรี่พายจัดใหญ่จัดเต็ม เพราะมีผู้สุดเฮงออกมาเปิดเผยถึงความเฮงของตัวเองว่า จ่ายเงินซื้อกล่องสุ่มราคา 10,000 บาท ไปพร้อมหลักฐานการโอน แต่พบว่าได้กุญแจรถมา ก่อนที่จะโชว์ว่าได้รถป้ายแดง เป็นรถเก๋ง ระบุว่ากล่องสุ่มรักหนึ่งพิมรี่พายแจกจริง พร้อมเปิดใจอีกว่ากล่องสุ่มรักหนึ่ง 10,000 บาท ไม่คิดว่าจะได้รถ พิมรี่พายขายทุกอย่าง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamstreet.com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ